ไฮนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาตัดผมพี่สายฟ้ากันนะคะ คือชาได้วิกมาใหม่นะคะ เพราะว่าวิกอีกตัวหนึ่งอ่ะเหมือนผมหลุดนะคะ ชาก็เลยเปลี่ยนวิกแล้วก็จะมาตัดทรงเดิมให้พี่สายฟ้านะคะ อยู่นอกบ้านนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเศษผม ดูตอนนี้นะคะก็ใช้ผ้าพันคอลิงนะคะ ในการแบบว่ากันผมนะคะ ตอนนี้พี่สายฟ้าก็ใส่กางเกงวอร์มนะคะ แล้วก็รองเท้าด้วย ตอนนี้ใช้เป็น stand อยู่นะคะ เป็น stand แบบอะคริลิกใส่นะคะ ก็เอาตัวเขาตั้งได้เลย เราไม่ต้องคอยจับนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตัดผมเขาเลยใช่ตัดให้เต๋อเหมือนเดิมนะคะ เราต้องหวีก่อนนะ หวีให้แบบเรียบก่อนว่าผมมันแบบเป็นยังไง อันนี้ ติดให้เขาก่อน จะได้ไม่ลงไปอยู่ในซอกตัว เราจะทำการฉีดน้ำนะคะ เบาๆ ใส่ผมเขาก่อน เพราะว่าเวลาแบบเรา <laughs> ไปร้านตัดผมนะ เขาก็จะต้องฉีดให้ผมเปียกหมาดๆนะคะ เราจะหวีก่อนนะ นี่ จะเห็นได้ว่าวิกจากโรงงานเขาก็แบบไม่ได้เนียบมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบทรงผมธรรมชาติ ข้างหลังอะชาว่าจะปล่อยยาวแบบนี้นะชาชาชอบผมยาว ข้างหลังไม่เป็นไร แต่เดี๋ยวเราจะมาตัดหน้าม้ากับข้างๆกันเนาะ ดูสิ activity ใหม่ เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องใส่วิกให้ตรงแล้วก็ลงไปที่สุดก่อนนะคะ จะได้รู้ว่ามันยาวประมาณไหน จะใช้กรรไกรนี้ กรรไกรนี้ค่อนข้างแหลมนะ เดี๋ยวเราจะตัดให้มันแบบขึ้นไปหน่อย ไม่กล้าตัดอะตอนแรกจะให้ช่างตัดผมตัดแต่แบบอยากลองตัดเองอะตัดผมตุ๊กตาครั้งแรก มันยากกว่าผมคนนะทุกคน เพราะว่าตัดแหว่งคือมันจะไม่กลับมาอีกแล้วนะ เราต้องตัดให้มันแบบเต๋อขึ้นไปเรื่อยๆนะ เพราะพี่สายฟ้าเขาผมเต๋อนะคะ แต่งงตรงหูอะเห็นป้าแบบผมมันเหมือนไม่เท่ากันแล้วอะแต่นี้ใช่ไม่ได้ตัดเลยนะ เราจะตัดเศษออกก่อนแล้วกัน ก็ฝั่งนี้ก็ไล่นิดนึง แต่คือฝั่งนี้มันปิดหูอะชาค่อนข้างชอบนะ แต่ฝั่งนู้นมันไม่ปิดอะเราก็ต้องให้มันพอๆกัน เหมือนแบบบ่นไปตัดไป ถึงเวลาตัดผมมาแล้วทุกคน ตื่นเต้น มีหมาให้กำลังใจอยู่ด้วย เนี่ยสองข้างมันไม่เท่ากันนะหูด้านนี้ก่อนนะ หูด้านนี้แล้วก็หูด้านนี้มันยาวกว่า เออตัดนิดนึง ใช่เห็นไหมล่ะเขาตัดเขาจะตัดขึ้นแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราตัดตรงอย่างนี้ใช่ไหม มันจะแบบว่าเป็นเส้นตรงไม่สวยนะ มันจะไม่ไล่กัน โอเค ถึงเวลาผมม้า ผมม้านี่น่ากลัวนะเนี่ย ผมม้านี่เขายาวขนาดไหนนะ เฮ้ย ประมาณข้างในกำลังดีเลยเนาะ โอเค เราจะไล่ตัดกันนะ วันนี้เป็นแม่ชมนะคะ มาตัดผมให้น้องสายฟ้า แต่สายฟ้าตัวนี้ไม่ร้องไห้นะ ดูดิ เราตัดความแบบยาวไปก่อน เดี๋ยวค่อยตัดให้มันไล่กัน เวลาตัดต้องระวังด้วยนะ เพราะว่ากรรไกรจะขูดหน้าเขานะคะ เฮ้ย น่ารักอะ เหนือคิ้วนะ เราต้องให้เห็นคิ้วอะ เริ่มเตอแล้ว เริ่มเตอแล้ว ดูเป็นแบบกะลามะพร้าวมากอะ มีทั้งเสียงก่อสร้างทั้งเสียงหมานะทุกคน จริงๆเป็นหนาๆเท่ากันก็น่ารักเนอะ เป็นกะลานิดนึงนะไม่ต้องไล่ ได้อยู่นะ แต่ว่า ยังไม่เต๋อมากนะ เดี๋ยวเราจะเต๋ออีกหน่อย เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเงยวิก แต่ตรงนี้เราต้องตัดออกนะเนี่ย มั่นใจมากนะเนี่ย ตัดฟรึบๆเลยอะ อืม <laughs> มีความกะลา ผมเต็มหน้าเลย ยังไม่กล้า เราต้องตัดเหนือคิ้วอีกนะทุกคน เดี๋ยวขอซ่อมแซมข้างๆก่อน หู หูชอบโอเคแล้วนะ สองข้าง พอๆกันแล้วเนาะ เหนือคิ้วแล้วทุกคน เกิดอะไรขึ้น เอาหมามาวิ่งเล่นเหรอ ตอนนี้มีออลลี่อยู่ข้างหลัง ไม่มีใครเห็นเลยเพราะเบลออยู่ เฮ้ยได้อยู่นะ คือตอนนี้พอเทียบกับทรงเก่านะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูคือแบบอันนี้มันแบบค่อนข้างเนียบมากอะแต่ก็ดูแบบแนวมากเหมือนนี่เลยคุณนายโฮอะเป็นแม่ชมเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวตัดเต๋ออีกนะคะ แต่ว่าชาชอบแบบแบบเนียบก็โอเคนะ ดูแบบน่ารักดี จะเนียบเนียบก็น่ารักดี ดูเป็นหมวกกันน็อกดี ข้างๆนี่ยังแบบงงๆ ชอบให้มีผมหู เอ้ยน่ารักเป็นเด็กเกาหลีใช่ไหม เอารูปขึ้น
เหมือนเบลลี่มากไม่ใช่
เหมือนคนนี้ด้วย เหมือนอยู่ เราจะตัดให้มันเท่ากันสองข้าง ไปไม่ถึงมือช่างเลย เจอช่างชาเข้าไป เอ้ยน่ารัก เห็นคิ้วแล้ว เราก็จะทำให้มันแบบ ให้มีความแบบ ไล่กันนิดนึง ข้างหลังโอเคแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย เฮ้ยพอจะเป็นช่างตัดผมได้ไหมเนี่ย ดูดีนะเนี่ย ตอนนี้ขอเก็บทรงก่อน งานเนี้ยบงานเนี้ยบทุกอย่าง เฮ้ย โอเคแล้ว ยัง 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 ข้างนี้ต้องตัดเพิ่มหน่อยนึง นี่น่าจะใกล้โอเคแล้ว เพลินน่ะทุกคนกิจกรรมยามเย็น ตัดผมให้พี่สายฟ้า ใกล้ได้แล้วนะ โอเค ไม่แหว่งใช่ไหมอันนี้คือติ่งอะไรเล่าสิ โอเคเอาอีกรอบนึงนะ โอเค หน้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวปัดก่อน ตัดผมเสร็จแล้ว นี่ โอเคไหม ดูแบบฟุ้งๆดีนะ ชอบมันแบบน่าจะเท่ากันอยู่นะสองข้าง นี่ โอเคเลย ถอดผ้าก่อน ตอนนี้เป็นเด็กโป๊โป๊นะครับ นี่เลยหล่อไหม คลิปวันนี้นะคะ ก็มาตัดผมน้องสายฟ้านะคะ กับวิกอันใหม่ หล่อเลยนี่ผมข้างหลังยาวๆนะคะ แบบที่ชาชอบเลย แล้วก็ผมข้างหน้าก็มีความเต๋อๆนะ แล้วก็แบบยุ่งๆนิดนึงนะคะ นี่เดี๋ยวก่อนนะ ขอวีตรงนี้มา โอเค โอเคแล้วนะ แล้วก็ทำให้มันยุ่งๆนิดนึงเวลาแบบ แต่งตัวถ่ายรูปน่ารัก โอเค เดี๋ยวไปทำความสะอาดก่อน ไปแล้วนะครับ วันนี้แค่มานั่งตัดผมให้ดูนะ บ๊ายบาย